ยังอีก
แต่มันยากแต่น้ำเลี้ยว
เอ้ย
ตอนนี้ก็สิเป็น
เรื่องเด้อใส่ขวดพวกเรื่อง
ใส่ฟิลเตอร์บ่เนี่ย ระวังเด้อระวังฟิลเตอร์เด้อ มันไปอยู่ใกล้นั่นโพด มันต้องมานั่งตัวพี่ดิ เอาแล้วเพราะว่าข้างหลังจะได้ละลายหลัง ก็คือต้องนั่งห่างๆจากไป
เอาที่ได้หลาย
แห้งหลังอยู่ไหนมันก็แห้งละลาย
หลายคนน่ะ
เห็นบ่
อันนี้
มันอยู่ใกล้หลัง
เปลี่ยนใหม่เหรอเปลี่ยนแบบนี้เนี่ย
ตลาด
เราจะเอาให้ใส่เอ็น ไว้หน่อยๆเอาไปไว้หลายๆเอาไว้ใส่เอ็นกินหน่อยๆก็ได้
เอาซ้ำนี่แล้ว
หัว
อย่าหันไปสไปไปทั้งคุณเด้อ
พญาสามานั่งนี่แน่เนี่ย
เอออย่าหันไปสไปไปทั้งคุณเด้อเบิ่งในกล่องเบิ่งถือป้ายอยู่บ่
บ่ถือป้ายนี่ถือแล้วหัน หันมาให้มันถือ
ไปใส่
เอานั่งข้างบน นั่งข้างหน้านั่งก๋วยเตี๋ยวพุ่นนั่งข้างบนนั่งหน้านั่งก๋วยเตี๋ยวหันหน้าพี่